รู้เปล่าว่าแนวคิดจรวดไปดาวอังคารเนี่ยมีคนพูดถึงไว้ตั้งแต่ปี 1600 แล้วนะ แล้วเป็นยุคที่โลกยังคิดว่าดวงอาทิตย์ยังหมุนรอบโลกอยู่เลยอะ่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อว่าโยฮันเนส เคปเลอร์เนี่ยเขียนหนังสือชื่อว่า Somnium หรือแปลว่าความฝันนั่นแหละ เขาจินตนาการว่ามนุษย์เนี่ยสามารถเดินทางจากโลกไปดวงจันทร์หรือว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นได้ แม้จะเล่าผ่านฝันแต่เนื้อหาในนั้นคือโคตรล้ำสำหรับคนยุคนั้นเลย เขาพูดถึงแรงโน้มถ่วงการเตรียมตัวสำหรับเดินทางในอวกาศ ถึงแม้จะยังไม่มีคำว่าอวกาศหรือจรวดแบบปัจจุบันด้วยซ้ำ สมัยนั้นเนี่ยมีคนกล่าวหาเลยว่าเขาเนี่ยเล่นศาสตร์มนต์ดำแม่ของเขาก็ถูกจับว่าเป็นแม่มดเพราะเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นี่แหละ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้ว Somnium เนี่ยกลายเป็นต้นแบบแรกๆของแนวคิดวิทยาศาสตร์อวกาศเลยทีเดียว สรุปก็คือก่อนเราจะมี NASA SpaceX เคยมีชายคนหนึ่งในยุคดาบและโล่เกาะฝันไกลถึงนอกโลกมาก่อนแล้วคำถามทิ้งท้าย เคยมีฝันล้ำๆที่คนรอบตัวบอกว่าเพ้อเจ้อไหมบางทีสิ่งที่โลกยังไม่เข้าใจในวันนี้อาจกลายเป็นจริงในวันข้างหน้าก็ได้นะครับ